YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA VIOS ครับ ตัว G ด้วย ตัว G ครับเป็น Vios รุ่น 2 ครับ Vios Gen 2 นะครับ สวยหรูกิฟเลยทีเดียวครับ คันนี้รถปี 2007 พร้อมประกันชั้น 1 ให้ด้วยครับ เอาไปขี่แบบสบายใจหายห่วงครับ ขี่ชิวๆ มีประกันชั้น 1 ครับ ไมล์น้อย เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์หนาวเลย ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ รอยพับ รอยอาร์แกงานเดิมๆครับ แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด บอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ แอร์นี่หนาวเลยครับ สวยทั้งภายนอกภายใน รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยจมน้ำ ภาษีไม่ขาด ภาษีปีหน้านู่นนะครับ ภาษี 67 ใช้กันยาวๆครับ ปีหน้าใช้กันใหม่ต่อกันใหม่ครับ มีประกันชั้น 1 ให้ด้วย ตะเข็บซอกหลืบ ร่องรอยต่างๆครับ เดิมสมบูรณ์โรงงานทุกจุดนะครับ เจ้าของถ่ายดูกันชัดๆ ดูกันทั่วๆทั้งคันเลยทีเดียว เล่มเอกสารมีให้ครบ ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ ตัวอ่างเรียบบอดี้เดิมนะครับ ตะเข็บประตูทุกด้านทุกบานนะครับ เดิมๆ ภาษีปีหน้าครับพฤษภา67 ใช้กันยันปีหน้าเลยกลางๆปี ฝากระโปรงท้ายครับรูน็อตยังกลม รอยปั๊ม รอยพับยังอยู่ครบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับคันนี้สมบูรณ์ทั้งคันเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีเลย เอาไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอน ราคาเปิดมาที่ 169,000 บาทนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ราคาสมเหตุสมผลคุ้มค่ารถสภาพดีเหมือนออกจากโรงงาน ขายเงินสดเท่านั้นนะครับคันนี้ขายเงินสดเท่านั้น ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้ ไมล์เพียง140,000เท่านั้นเอง ไมล์น้อย เกียร์ออโต้ ได้เดิมทั้งคันนะบอดี้เดิมทั้งคัน อุปกรณ์ทุกอย่างก็เดิมๆ ฝากระโปรงยี่ห้อโตโยต้าตาปั๊มยังอยู่เลยครับ ไม่มีตัดต่อครับ บอดี้สวย มีประกันชั้น 1 เล่มเอกสารครบ คุ้มเลยครับคันนี้ สนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ